สวัสดีครับ ผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามารีวิวตัวนี้นะครับเป็น Ford Ranger ตัว XLS นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับผมราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะนะครับผมตัว XLS ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ สอง แบบนะครับผมก็คือเป็นเกียร์ออโต้หมดเลยนะครับผมก็คือจะเป็นแบบ สี่ ประตูเหมือนคันนี้นะครับผมหรือนะครับอยากได้แบบ cab นะครับผมก็คือเป็นตัว XLS คันนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมนะครับผมเพราะว่าการตกแต่งนะครับผมก็แต่งตามสไตล์ของ Raptor ได้เลยนะครับเหมือนคันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู detail นะครับคันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับผมคันนี้นะครับเครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีพัดลมไฟฟ้านะครับผมจะไม่หน่วงแรงเครื่องนะครับแล้วก็มาพร้อมนะครับผมกับเกียร์อัตโนมัติหก สปีดของคันนี้เขานะครับ ส่วนด้านหน้าไฟตัวนี้นะครับไฟจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับจะไฟ daytime ขนาดใหญ่เลยเป็นรูป C cam นะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับผมจะเป็นไฟ แอล อี ดี แผงไฟ แอล อี ดี ครับจะอยู่ด้านข้างนี้นะส่วนด้านหน้าตัวนี้จะเป็นหน้าทรงสไตล์ของ Raptor นะครับผมก็คือเปลี่ยนทั้งชุดหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือกันชนนะครับผมอันนี้เราเปลี่ยนทั้งชุดนะครับเพราะว่าสังเกตได้ว่ากระจังหน้าจะดูใหญ่นะครับผมจะดูใหญ่กว่าตัวที่เราเปลี่ยนแค่กระจังหน้าอย่างเดียวนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยก็เปลี่ยนด้านล่างด้วยนะครับของตัวนี้นะครับเป็นทรงของ Raptor เขาเลยนะครับผมตัว XLS นะครับผมก็คือด้วยราคาที่ประหยัดด้วยนะครับผมคุ้มค่านะครับผมของคันนี้ ตัวนี้ไฟนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะของกระจังหน้าเขาสามารถเลือกได้นะครับเอาแบบไม่มีไฟหรือแบบมีไฟสีส้มสีขาวก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนด้านข้างของชุด Raptor เขา นะครับแก้มคิ้วนะครับคิ้วด้านข้างตัวนี้เห็นไหมครับจะเป็นชุดของทรง Raptor เขาเลยนะครับจะเป็นพาเทียบนะนะครับส่วนยางตัวนี้นะครับผมก็คือล้อแม็กนะครับเป็นขอบสิบแปดนะนะครับลายแม็กก็สามารถเลือกได้เป็นสีรมดำนะนะครับอันนี้ลายขีบดำเลยนะครับผมมันจะมีขีบเงินขีบแดงนะครับมีให้เลือกหลายสไตล์นะครับแล้วก็ยางนะครับผมยางตัวนี้นะครับจะสองหกห้านะหน้ายางสองหกห้าแล้วก็แก้มยางที่ดูใหญ่นะครับดูหนาให้ความนุ่มนวลก็คือหกสิบตัวนี้นะครับเป็นยางของ Monster เขานะครับคันนี้จะไม่ได้ยกนะเพราะเราใส่ขอบสิบแปดนะครับข้อดีของการไม่ยกหรือใส่ล้อแม็กอย่างนี้นะครับผมหนึ่งนุ่มนวลนะครับขับสบายนะครับเราออกทางไกลสบายเลยนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างยังเป็นช่วงล่างเดิมอยู่นะครับเป็นช่วงล่างเดิมของเขานะครับเราจะไม่ได้มีการยกนะอ่า ราวหลังคาด้านบนนะครับผมราวหลังคาตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับผมสามารถเลือกได้จะเป็นสีบรอนซ์เงินก็ได้เช่นเดียวกันเบ้ารองมือนะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นเบ้ารองมือแบบสีดำด้านเหมือนคันนี้หรือเป็นสีดำเงาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กระจกนี่นะ XLS นะครับผมไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกเขานะครับ สติกเกอร์นะครับสามารถเลือกได้เลยครับอยากได้สติกเกอร์นะครับสไตล์ไหนนะครับเรามีให้เลือกหลากหลายนะครับผม เราอยากได้สไตล์ไหนหรือลูกค้ามีแบบสติกเกอร์เองก็สามารถบอกผมได้นะครับ ไฟนะครับผมไฟตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะปกติไฟของ XLS จะเป็นไฟสีแดงนะครับเป็นโคมแดงนะนะครับผมแต่ตอนนี้เป็นโคม แอล อี ดี นะครับเป็นไฟแต่งนะนะ สวยงามนะครับผมแบบครึ่งเสี้ยวเลยเต็มนะครับเต็มหลอดเลย แอล อี ดี Full แอล อี ดี เลยนะครับแล้วก็มากับด้านข้างตัวนี้เห็นไหมครับปกตินะที่เราเห็นกันก็คือปกติไฟท้ายนะครับจะเห็นแค่ด้านหลังนะครับผมแต่อันเนี้ยด้วยความปลอดภัยนะครับก็เห็นที่ด้านข้างด้วยนะครับสวยงามนะครับรมดำแล้วก็ใส่ชุดครอบกันกระแทกของตัวนี้ไปด้วยนะฮะ ครอบกระบะนะครับผมฝาครอบกระบะตัวนี้เห็นไหมครับ สามารถเลือกสีได้ฟอนต์ได้นะครับหรือว่าจะเอาสีดำเงาก็ได้นะครับฟอนต์ F O R D ครับจะเป็นแบบสามมิติแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ XLS นะครับก็จะมีกล้องถอยนะนะครับแต่จะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ กันชนท้ายกันชนท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมรถสีขาวกันชนท้ายก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ อะคริลิกคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกตัวนูนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับผมผมจะพามาดูภายในนะครับผมว่าภายในของ XLS นะครับ ลูกค้าจะโอเคไหมนะครับผมด้วยความที่ภายในนะครับของ XLS ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเบาะ ผ้านะครับผม จะเป็นเบาะผ้าเข้าไปนะครับแต่คันนี้นะครับเปิดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะเป็นเบาะหนัง อ่าจะเป็นเบาะหนังนะครับลายเบาะหนังเห็นไหมครับ จะ เป็นสีน้ำตาลตัดด้วยนะครับตัวนี้นะครับระบบนะครับก็จะมีเปิดไฟหน้านะครับอัตโนมัติ เห็นไหมครับแล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ก็ใช้กุญแจนะครับผม หน้าปัดนะครับจะเป็นหน้าปัดขนาดแปดนิ้วนะอ่าหน้าจอกลางนะครับเป็นหน้าจอกลางสิบนิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay โอเคนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจแต่งเหมือนคันนี้หรืออยากจะแต่งสไตล์ที่เยอะกว่านี้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับอยากได้ใส่ roll bar เหล็กเพิ่มเติมเข้าไป sport bar เพิ่มเข้าไปนะครับหรือแต่งนะครับผมเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับของ Hamer หรือของอะไรต่างๆที่นะครับผมลูกค้าอยากแต่งก็คือโทรมาคุยกับผมแล้วผมจะแนะนำไอเดียการแต่งนะครับผมค่าใช้จ่ายงบประมาณนะครับผมหรือนะครับผมโปรโมชั่นต่างๆให้กับลูกค้านะครับผมถ้าลูกค้านะครับไม่มั่นใจนะครับลองเข้าไปดูที่คลิปผมได้นะครับในช่อง YouTube ช่อง TikTok นะครับได้หมดเลยนะครับผมหรือในเพจก็ดูได้นะครับผมแล้วก็ การจองนะครับผมก็คือจองไลน์นะครับผมลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับผมก็คือสามารถโอนจองเข้าบริษัทได้เลยทุกกรณีนะครับผม ก็คือปลอดภัยนะครับผมแล้วผมจะจัดส่งนะครับถึงที่บ้านได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ